มี content มี value หาที่ไหนไม่ได้นำไปใช้ในองค์กรได้จริงค่ะ
Community of Wisdom ในการที่จะไปในโลกใบใหม่ โลกสมัยใหม่ ความก้าวหน้าในการเปลี่ยนแปลง ผมรู้สึกว่าสถานการณ์หลังโควิดเนี่ยโลกมันเปลี่ยนไปเยอะ การทำธุรกิจก็เปลี่ยนไปเยอะ ลูกค้ามีความคาดหวังเปลี่ยนไป คู่แข่งเปลี่ยนไป ก็เลยอยากหาความรู้ใหม่ๆ ที่อัปเดตตัวเอง เอามาใช้ในการทำธุรกิจการสร้างองค์กรแบบที่ไม่เหมือนเดิมครับ
SEAC HR Club มีหลาย ๆ หัวข้อที่เรามองหาอยู่ การ sharing ประสบการณ์ เราคิดว่าเราน่าจะได้มุมมองอะไรใหม่ ๆ ที่เป็น global standard มุมมองอะไรใหม่ ๆ ที่ leader ในปัจจุบันมองหาอยู่ เพื่อนำทุกสิ่งทุกอย่างมาตอบโจทย์ในบริบทที่เรากำลังจะทำอยู่ค่ะ
สิ่งที่ไม่ได้เกิดจากเคสที่เกิดที่เมืองไทยเท่านั้น เกิดจากเคสที่ต่างชาติด้วย เกิดจาก professor ที่ทำเคสมาเยอะแยะหลากหลาย ก็เป็นโลกปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะ เราก็จะตั้งคำถามจากสิ่งที่คนแชร์ สิ่งที่คนถาม แต่มักจะไม่ได้วิ่งมาที่ตัวเอง เพราะฉะนั้นการ sharing เนี่ยวิธีการเนี่ยมันต่างกัน มันเริ่มวิ่งมาหาตัวเองเยอะขึ้น คุณอริญญาก็เป็นคนตั้งคำถาม ชวนคิดชวนคุยที่เราเรียกกันว่าย่อย แล้วเสร็จแล้วก็มีการ sharing ในมุมนั้นอีก มีการถามกลับมาในมุมของตัวบริบทของสิ่งที่คนนั้นแชร์อีกเพื่อให้ลงลึก deeper deeper ด้วยกระบวนการถามกระบวนการ facilitate เนี่ยมันไม่ได้ sharing ในมุมของแค่ surface บนผิวนะครับมันทำให้มองลึกว่าของที่จะออกมาเนี่ยเบื้องหลังมันคือเกิดอะไรขึ้น ถ้าจะไป way นั้นต้องเตรียมอะไรต้องเห็นอะไรอุปสรรคที่จะเจออะไร
ได้นั่งฟัง CEO C-level หลาย ๆ องค์กรมาเล่าประสบการณ์ตรงให้ฟัง เขา empathize กลุ่ม Member เขาสำรวจ Member ทุกสัปดาห์เลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น หัวข้อเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยเป็นเรื่องของ AI เราจะยกระดับการใช้ AI ในมุมของ HR อย่างไรได้บ้าง
เราได้เรียนรู้จากศาสตราจารย์ที่ทาง SEAC แนะนำมาให้ความรู้กับเรา อีกเรื่องหนึ่งอะค่ะ ก็คือการที่ผู้บริหารแต่ละคนนี่เอาประสบการณ์เอาเรื่องจริงเอามาแชร์กันค่ะ สิ่งที่เขาได้เอาไปใช้หรือไม่ได้เอาไปใช้อย่างไรมันเป็นการเปิดมุมมองให้เราได้ภาพที่มันเป็นเรื่องจริงอะค่ะมากขึ้น
เป็นเรื่องของ mindset หรือวิธีคิดมุมมองในการคิด แต่ก่อนเรามองว่า leadership เนี่ยมันก็มาพร้อม position มีคำถามว่า leadership มันเกิดขึ้นเป็น position หรือเปล่า มันต้องเกิดตั้งแต่ระดับล่างขึ้นมาต้อง all position เหมือนกัน ผมได้เรื่องของเทคโนโลยีเรื่อง AI ได้เห็นมุมที่มันกำลังจะมา และมุมที่เราต้องเตรียมพร้อม
พอมาเรียนเกี่ยวกับเรื่อง Reform HR by AI เนาะพี่อยากให้ leader ของเราอะค่ะ ได้มีการเข้าใจก่อนว่าวิธีการทำงานในปัจจุบันนะคะ เราสามารถที่จะใช้เทคโนโลยีมาช่วย เตรียมตัวที่จะวางแผน development journey เนี่ยให้การสร้างภาวะผู้นำเข้าไปอยู่ในทุกๆเลเวลสร้างให้ตระหนักรู้ว่าเขาสามารถเป็น leader ได้โดยที่ไม่ต้องรอเป็นแค่ position ค่ะ